ปิดตาเมกะพัดหมื่นกว่าบาทถ้าเป็นเนื้อทองผสมหลายหมื่น 5 6 หมื่น 7 หมื่นไปเลย อันนี้เป็นองค์แรกที่เจอ นะเป็นเนื้อสำริด เนื้อเดียวกับพระชัยยุคต้นของท่านเนื้อเดียวกับชลูดเนื้อแดงเนื้อเดียวกับรอสอ118เนื้อแดง เอาว่าพระเครื่องวันนี้ อ่ะนี่ นะอันนี้คือพระปิดตา ที่ไหนใครรู้บ้าง
ปิดตาที่ไหนครับองค์นี้
นะพระปิดตาที่ไหนใครรู้บ้าง
พ่อปานเครือวันปูสุกปูเหรียญ
นี่ไงเห็นไหมครับเมื่อเราไม่รู้จักว่าพระนี้คือพระอะไร ชัดเจนครับเราก็ไม่รู้ราคา ถ้าเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นทองหรือเป็นทองเหลือง เราไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นเพชรหรือเป็นกระจก หรือเพชรเนี่ยเราก็ไม่หรือพลอยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นนะบุษราคำเป็นทับทิม นะ หรือเป็นพลอยหรือเป็นโกเมนเราก็ไม่สามารถรู้ราคา
ปิดตาหลังกระดาษสาวัดหนองบัว
อันนี้คือปิดตา นะครับหลังกระดาษสาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวสร้างปี 2481 นะครับ
แพงที่สุดในพิมพ์ปู่ยิ้มปู่เหรียญแล้ว สวัสดีครับพี่ไพบูลย์
นี่แล้วก็วันนี้ที่ได้มา โอ้อันนี้พระเมื่อคืนเลย อันนี้น่าสนใจมาก
หลักแสนครับอาจารย์
ขอไฟแช็กแกะพระหน่อยครับ อันนี้ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่ามีรูปถ่ายให้ผมหรือยัง เพราะว่า อันเนี้ยผมต้องการได้แล้วรูปถ่ายนะครับถ่ายให้เราเห็นความคลาสสิก ซึ่งพระเนื้อแบบนี้บางครั้งอ่ะเป็นสำริด แตกได้
ลงกล้องหน่อยได้ครับพี่ไก่สักครู่ครับ
อย่างที่ผมบอกพิมพ์นี้เป็นของที่ไหนครับเป็นหลวงพ่ออะไรมีอายุกี่ปี ต่อไปก็ด้านข้าง
ล้มลุกที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับองค์นี้
ถามว่าอันไหนทำไมองค์เนี้ยผมจึงต้องละเอียด
เป็นล้าน
เราต้องละเอียดและให้ความสำคัญเพราะนี่คือพระ นะพิมพ์ที่แพงนะของท่านเจ้ามาคือพิมพ์ล้มลุก
ในโซเชียลลงกันเซียนใหญ่ที่ กำลังโดนพระคืนหลายร้อยล้านจริงไหมครับ
คือต้องบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของผมนะพี่ผมจะไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เลย อันนี้เคยโดนคือโดยส่วนตัวของผมก่อน นะครับโดยส่วนตัวของผมอะอะไรที่ไม่ นะใช่ในส่วนของเราเนี่ยผมจะไม่วิจารณ์เลย อ่ะเราไปดูกัน
อยากดูเป็นครับเนื้อแบบนี้เหมือนเนื้อเมฆพัดพี่พิชยา
อันนี้ไม่ใช่เมกะพัดต้องบอกว่านะเวลาที่เราได้ส่องลงไป เห็นไหมฮะถ้าเมกะพัดจะดำ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นเนื้อสำริดอ่ะ เห็นไหมเขาจะเป็นการผสม
ออกแดง
ออกแดง
อ๋อท่านเจ้ามาเปรียบเสมือนพระอาจารย์ก็เพราะก็เป็นคนถ่ายทอดและมอบวิชาการสร้างพระกิ่งชัยวัฒน์แก่
โอ้ย ดูง่าย
คือเอาง่ายๆว่าเจ้ามากับปู่บุญเนี่ยท่านถึงกัน
ภาคแท้
ผมนี่ดูง่ายเลย
และปู่บุญด้วยสำริด
แต่องค์นี้เป็นปู่บุญ
โอ้โห
องค์นี้เป็นปู่บุญครับ
สำริดโบราณ ปู่บุญก็แพงครับอาจารย์
หายากก็ดีตอนนี้มันไม่ค่อยเจอ
โอ้โห
อันนี้เป็นคือเนื้อปู่บุญเนื้อสำริดเนี่ยก็พระไทยรอสอเห็นป่ะ118ปู่บุญกับเจ้ามาฐานสูงอ่ะก็แพงที่สุดก็ราคาหลักล้าน
แบบนี้ นี่แหละครับที่แท้โห
โอเอานี่ให้หน่อยเอาสเตย์คลีนเช็ดด้านหลังให้หน่อย เนี่ยก็คือผมกำลังเนี่ยเวลาเรามีเรื่องมาเครื่องมาเรามีโจทย์ให้เราได้ศึกษาเลย
เนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็แท้ปู่บุญก็นำพิมพ์เจ้ามาสร้างพระหลายรุ่น
นี่ฮะถ้าเป็นเจ้ามาจะเป็นพิมพ์แบบนี้
อ๋อ
ซึ่งนะฮะ พระล้มลุกท่านเจ้ามา โอ้สนุกมากมากเลยนี่เห็นไหมซึ่งตอนที่แรกอ่ะที่ผมมองอ่ะผมมองเป็นนี่พิมพ์ล้มลุกเจ้ามา
คล้ายๆเลยก็คล้ายๆเลย
เก่าเกิน100 ปีแน่นอน โอ้โหเนื้อเดียวกันเลย
เห็นไหมครับเรามองเป็นพิมพ์ล้มลุกเจ้ามา แต่พอเวลาแกะออกมาแล้วเนี่ย
เนื้อเดียวกันเป๊ะเลยครับ
ชุบกัน
ผมว่าอายุอาจจะเท่ากันด้วย
ก็ search พระชัยรอสอ118สิลูก
พระชัยรส 118รส
ขอคอมเมนต์จากคนที่ ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นกันแบบโอ้โหหลายคนที่เข้าวงการพระช่วงนี้ไม่รู้จักนะครับ นี่ นะอันนี้พระชัยรอสอ118ข้างหลัง จะมีตัวรอสอ
อ๋อ เนื้อเกินเก้าเกิน100 ปีเยอะๆเลยสวัสดีพี่สุดเล็กครับ
เนี่ยรอสอ118ก็คือด้านหลังอ่ะจะมีเลขรอสอ118ซึ่งอันเนี้ยของปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะอันนี้ก็มูลค่าหลาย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 แสนถึงเป็นล้าน นี่ก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งนี่ไงของท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม เห็นไหม ซึ่งเป็นเนื้อแดง นี่รอสอ118
เนื้อเดียวกับองค์นี้เลย
ก็คือปู่บุญกับเจ้ามาเนี่ย
ถึงกัน
นะ ท่านสร้างพระโดยพิมพ์ นะใกล้เคียงกันแต่องค์เนี้ยที่เป็นปู่บุญอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามี นะบัวด้านข้าง
อ๋อ พี่คณาทิพย์ส่งดาว100 ดวง ได้ดูราชาของพระรออีกแล้ววันนี้ คลาสสิกมากๆครับแบบนี้เขาเรียกว่าเก่าจริง ได้ศึกษาหาความรู้ไปด้วยนึกถึงพี่ณัฐวุฒิเลยครับ
ครับแล้วองค์นี้ นะครับ ก็เป็นเนื้อสำริด ซึ่งพิมพ์เนี้ยของหลวงปู่บุญน่ะเราจะเจอแต่เมฆพัด เนี่ยพอเจอเป็นสำริดขึ้นมาว้าวเลย
โบราณสุดๆใช่ครับพี่พิทยา
เห็นไหมครับอันนี้คือคำตอบว่า ของที่เรา ที่มีน้อยๆอ่ะ เราสืบค้น ซึ่งจริงๆของที่มีน้อยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าด้วยนะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นพระก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นพระเหล่านี้สิ่งที่จะช่วยรู้พระเหล่านี้แท้หรือไม่แท้คือดูความเก่าเป็นดูอายุพระออก ก็บอกถ้าคุณแขวนเมกะพัดเนี่ย ให้แขวนมา100 องค์เลย ถ้ามาเทียบกับสำริดองค์เดียวนี้ศักดิ์ศรีก็จะต่างกัน
แห้งเก่าดูง่ายครับปิด10,000พี่กวีวัฒน์บอกว่า อาจารย์ให้ผมมา องค์แบบนี้กี่แสนละทีนี้
โอ้นี่อ่ะวันนี้ นะครับ มีปู่เหรียญหนองบัวนะครับ รายการแรก ผมให้กลีบบัว ที่มีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นกลีบบัวที่มีค่านิยมสูงที่สุดของวงการ เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยา พระเถราจารย์ผู้สร้างพระนาคปก แล้วได้รับการยอมรับให้อยู่ใน1 ใน 5ชุดเบญจภาคีของนาคปกแห่งประเทศไทย นะครับวัตถุมงคลของวัดกัลยาเอ่ยเอื้อนถึงนาวัดกัลยาคงไม่มีใคร ที่จะปฏิเสธหรือไม่รู้จัก นะเพราะวัดนี้ มีวัตถุมงคลที่เป็นถึงชุดเบญจภาคีมีพระสมเด็จโตที่ถูกนะ ให้เป็นสมบัติไว้ที่วัดนี้ เป็นวัดที่ถือตำราสมเด็จโตในการทำผงลบผงด้วย นะครับยังมีเหรียญวัดกัลยา ยังมีเหรียญพระฉับพลันรังสีกีบบัวแล้วก็มีเนี่ยพระกีบบัวเนื้อเมฆพัด นะกีบบัวเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาหนังสือพระลงทุกเล่ม search Google คุณก็จะได้อ่านประวัติซึ่งอ่านแล้วคุณจะมีความศรัทธาในการเอามาใช้พุทธคุณ2 นาที
ทำไมพระแบบนี้ถึงไม่แพงน่าเสียดาย
แพงครับ
รี่
แพงพี่ ต้องบอกครับว่า อย่างเงี้ยไม่มีแล้วไม่มีให้หมุนเวียนจึงไม่มีราคาสุดท้ายให้เห็น แต่ของแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกับพระ ยุคลูกศิษย์ของท่านกับพระของท่าน ถ้าของลูกศิษย์แพงกว่าผมก็ต้องเลือกใช้ของท่านแหละ ถ้าจะแขวนองค์หนึ่งแล้วอุ่นใจก็ต้องแขวนพระนะยุคปรมาจารย์ละ
มาที่ 7,000 บาท มาที่ 10,000 บาทครับที่พี่คณาทิพย์ส่งดาวให้400 ดวง
ขอบคุณครับนะ
มาที่ 10,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 10,000 บาทครับ มาที่ 10,000 บาทแล้วราคาสุดท้าย เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาเก่งมากๆหลวงพ่อโตซัมปอกงคนจีนในพื้นที่บรรพบุรุษสั่งให้ไปไหว้ตรุษจีนจะค้าขายร่ำรวย
นั่นแหละครับนี่ แล้วองค์นี้มีหน้ามีตาสวย
มาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าถ้าไม่เลี่ยมพลาสติกเดิมๆไว้แบบนี้ แตกหักหมดเหลือสวยสมบูรณ์แบบนี้ไม่กี่องค์ในประเทศครับ
ข้างหลังยันล่ะครับเป็นหลังเรียบครับพี่มานะสวัสดีพี่มานะด้วย
หลังเรียบ
อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 13,000 บาทแล้วพระแบบนี้ลงหนังสือพระเครื่องมาหลายสิบปีแล้ว อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับหลังยันเป็นผู้บุญหลังเรียบเป็นเจ้าคุณสุนทร
ใช่ครับ
องค์นี้มีหน้ามีตางดงามมาก มาที่ 15,300 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 15,500 บาทแล้ว
นี่นะ
มาที่ 15,500
โอ้โห เท่าไหร่นะ คุณคิดนะ 10,000 กว่าบาทยังไม่ได้เต่าสุขใจนะวะเลย10,000
15,500
กว่าบาทยังไม่ได้พระ เกจิยุคใหม่ๆเลย
มาที่ 16,000 บาทมาที่ 16,500 บาทที่พี่จีต้าครับ อยู่ที่พี่จีต้านะครับ 16,500 บาท
ต้องบอกว่าเก็บพระเครื่องแบบนี้นะฮะ
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่จีต้านะครับ 16,500 บาทถ้วน
อ่ะมาเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าอันนี้ ใช่ไหมฮะ
ขอ องค์เลี่ยมทองด้วย
นี่ พิมพ์เดียวกับล้มลุกเจ้ามาวัดสามปื้มเลยครับ
โอ้โห
ปู่บุญเนื้อสำริด โอ้โห
เป็นแสนก็ไม่แพงองค์นี้
ไม่มีราคากลางครับ
ยินดีด้วยราคานี้จัดมาจัดมา
ต้องบอกเลยไม่มีราคากลางอันนี้เป็นยุคต้นนะเนื้อเดียวกับพระชัยรอสอ118
สวัสดีพี่เก่งสิทธิ์ปูกวนด้วยนะครับ
พระหลวงปู่บุญที่เป็นเนื้อทองผสมราคาสูงหมด นี่ผมจะบอกให้นะเจ้าสัวเห็นไหมเป็นทองผสมหลักล้าน พระชัย นะเป็นทองผสมนะหลักล้านปิดตาเมกพัท10,000 กว่าบาทถ้าเป็นเนื้อทองผสมหลายหมื่น5 6 หมื่น 7 หมื่นไปเลย อันนี้เป็นองค์แรกที่เจอ นะเป็นเนื้อสำริด เนื้อเดียวกับพระชัยยุคต้นของท่านเนื้อเดียวกับชลูดเนื้อแดงเนื้อเดียวกับรอสอ118เนื้อแดง โหตอนอยู่ในเลี่ยมไม่นึกว่าล้มลุกเจ้ามา อ้าว
จัดจัดจัด มาแล้วครับ
นี่2 นาทีอ่ะไป
ก็แรกมาเวลาเดินพิมพ์เริ่มไปแล
ครับพี่วราพ้ล
ว
ต้องบอกว่าของแบบนี้ เป็นของที่ให้เฉพาะบุคคลสำคัญ
มาที่ 10,000 บาทมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นะฮะ ปู่บุญอะไรที่เป็นเนื้อสำริดคุณไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
อยู่ที่
ว่าไม่มีราคากลาง
15,000บาทครับ
เห็นไหมปิดตาไม่กระพัด10,000 กว่าบาทพอปิดตาแรงผสมนะ6-7 หมื่น
มาที่ 20,000 บาทแล้วราคาสุดท้ายมาที่ 20,000
พระชัยปู่บุญหลักหมื่นหลักแสนหมดหลักล้านเนี่ยก็ยังมี
2,000 บาทแล้วมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 26,000 บาทมาที่ 27,000 บาทแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นปู่บุญเนื้อสำริดที่คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ
อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้แล้วด้านหลังลงยันเถาะด้วยลงยันเถาะแล้วลงยันห้าด้วยอันนี้จานในบล็อกครับ
จานในบล็อกนะพี่
นี่ อันนี้จานในบล็อกจานยันห้าแล้วจาน้ยันเทาะด้วย
โอ จานทีละชิ้น
องค์แรกที่ผมเห็น ที่เป็นเนื้อสำริดแล้วมีจานในบล็อกแบบนี้ครับ
ยันซ้อน
ผมบอกเลยอันนี้คือจานในบล็อกแล้วที่เห็นมาคือองค์เดียว
มาที่ 28,000 บาทมาที่ 28,200 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหรายการนี้
พี่ทวีอยู่ที่ 29,500 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 29,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหให้คุณเก็บปู่บุญนะเจ้าสัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่องค์เป็นล้านนะถ้าจะเทียบได้คือต้องเป็นพระปู่บุญที่แปลกและมีจำนวนน้อยแบบนี้ครับ
มาที่ 29,900 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทที่พี่จีต้าซ่าครับราคาสุดท้ายครับพี่จีต้า อยู่ที่พี่จีต้านะครับ
ผมบอกว่าอย่าชะล่าใจ
ปิดไปแล้ว
อะไรที่จะเทียบกับเจ้าสัวได้อะไรที่จะเทียบกับพระไทยที่ราคาเป็นแสนเป็นล้านได้ต้องเป็นพระที่มีจำนวนน้อยและพิเศษแบบนี้ครับ
ปิดไปที่พี่จีต้านะครับ 30,000 บาทถ้วน พี่มานะ สัจจะสนทิมา 30,500 ไม่ทันครับ
โอ้โหฮะผมเห็นพี่ฟอนโมเล่สู้มาตลอดด้วยนะ ปิดท้ายกับยอดนิยมคืนนี้
ไม่ทัน
ที่สุดแล้วปิดตาหลังกระดาษสาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวสร้างปีพ.ศ. 2481 เป็นพระปิดตายุคต้น เพราะพระปิดตาปู่เหรียญน่ะหรือว่าพระชุดที่สร้างปี 2497 ที่เป็นเนื้อขาวประธานพรนะปิดตาหัวตะเข้ใหญ่หัวตะเข้เล็กอันนั้นปี 97 ถ้ายุคต้นของท่านคือปี 81 นี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ตลับไม่เอาตลับลดให้ 35,000
ไม่เอาตลับรถให้ 35,000 ครับ จัดมาครับอาจารย์
ไม่เอาตลับ ลดให้ 35,000
โอ้โหเฉพาะพระก็หลายแสนแล้วเกเยอะมากครับรุ่นนี้ ไม่เห็นตัวจริงมานานแล้ว
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะพลังผมจะหมดแล้วต้องบอกว่าใครที่ได้ของวันนี้ในวันที่ผมอะไม่ได้ใส่พลังบิวเยอะนะราคาจะไม่แพงโอ้โหแต่คุณค่าของพระนี่ผมบอกเลยว่าถ้าสุดในสายของวัดหนองบัวในยุคเหรียญคือปิดตาหลังกระดาษสาที่ลงอยู่ในหนังสือลุ่มน้ำแม่กอง นี่คือที่สุดของหลวงปู่เหรียญครับ
มาแล้วครับเปิดแรก 60,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 70,000 บาทแล้ว พระเปล่าๆก็แสนแล้วอาจารย์
พระเปล่าแสนมานานแล้วครับ
มาที่ 75,000 บาทใครเก็บยอดนิยมต้องชิ้นนี้เลย
ต้องบอกว่าปู่ยิ้มหลักล้านถ้าจะแขวนปู่เหรียญแขวนหลังกระดาษสานี่คือหลักแสนครับ แล้วปี81หมดอ่ะจึงมาใช้ปี97กันอ่ะหัวตะเข้ใหญ่ยัง200,000เลย โหต้องบอกว่าเนี่ยเก็บแบบเนี้ยแล้วพระปู่เหรียญใช้ในด้านเมตตามหานิยมสุดๆครับ นี่ศิษย์เอกหลวงปู่ยิ้ม นะศิษย์ปู่ยิ้มพอไปศิษย์ปู่ยิ้มพระแพงไหมพ่อโคมาพร้อมศิษย์ปู่ยิ้มพระแพงไหมปู่ใจแพงไหมแต่ปู่เหรียญนี่คือก้นกุฏิผู้ที่ช่วยปู่ยิ้มสร้างพระรู้ตำราการทำพระปู่ยิ้มผู้ที่บันทึกประวัติปู่ยิ้ม ตอนนี้เท่าไหร่นะไม่เอาตลับลดไป 35,000
มาที่ 75,000 บาทมาที่ 80,000 บาทครับ
เท่ากับพระ 35,000ไม่ได้
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 80,000 บาทแล้ว
เท่ากับพระ 45,000เป็นไปไม่ได้
อยู่ที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 80,000 บาทแล้ว
นะ
ยังไม่ได้ค่าพานเลย มาที่ 90,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้พี่ฤทธิรงค์มาด้วย
บอกว่าตอนนี้ทองฟรีครับ อยู่ที่ 90,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับแขวนปูเหรียญไม่แพ้ปูยิ้มเลย
ต้องบอกว่านี่คือถ้าถามว่าตำราวัดหนองบัวใครที่สามารถทำได้ใกล้เคียงพระปู่ยิ้มที่องค์เป็นหลักล้านก็คือปู่เหรียญครับ ศิษย์ปู่ยิ้มมาหลักล้านหมดอ่ะพ่อไปพ่อคงปู่ใจพ่อเปลี่ยน เท่าไหร่นะ
มาที่ 90,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ หากตลับ 35,000เท่ากับพระ 55,000พระเปล่าเป็นแสนแล้วแล้วไม่เจอทองแท้นานแล้ว
มาที่ 91,000 บาทมาที่ 92,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 92,000 บาทแล้ว มาที่ 92,000 บาทนะครับมาที่ 93,300 บาท
โอ้โห
ราคาสุดท้ายยังไม่ได้ค่าพานเลย
เท่ากับพระ 50,000 กว่าบาทไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยอยากจะเดินเอาหัวโขกข้างฝา
มาที่ 93,300 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 93,300 บาทครับ
ไม่น่าเลย
มาที่ 99,000 บาทที่พี่กีตาซาครับ
ไม่น่าเลยฮะ
ปิดไปที่
ผมพี่กีตาร์เอาใจผมไปเลยผมบอกให้นะพระตัวเปล่าเนี่ย100,000ยังหาของไม่ได้เลย ถ้าสวยแบบนี้นะ แล้วนี่ตลับทองอีกหนึ่งใบตลับทองลงยาด้วย นี่คือที่สุดของเมืองกาญอีกหนึ่งอย่างครับ
จำเจ้าของง่ายเพราะมีน้อย
ตลับใบนี้ลงยานี่
ปิดไปที่พี่กีตาซ่านะครับ 99,000 บาททวน
โหดค่าเก็บพระปิดตานะ แล้วผมบอกเลยนะพระภาคตะวันตกพระลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ย เป็นพระที่ผมกล้าพูดว่าความนิยมไม่ลดเลยถ้ายอดนิยมอ่ะ เป็นพระที่เปลี่ยนเป็นเงินสดง่ายมีความต้องการตลอดเวลา
ทำไมเรียกกระดาษสาครับอาจารย์
เนี่ยก็นะด้านหลังเนี่ยเขาวางตากลักไว้บนกระดาษสา
ขอกีบ
ก็จะมีเศษกระดาษสาติดขึ้นมาอยู่หลังพระปิดตาเพราะรักกับกินเนื้อกระดาษสาเข้ามาด้วย
อ๋อ ขอกลีบบัวพอป้องเลี่ยมทองเมื่อกี้ด้วยโอ้โห